สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตรหน่วยล่างนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้น ได้ นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทาง อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ เอาละครับ ตามธรรมเนียมนะครับ เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ อ่ะเรามาดูวิธีการคำนวณนะครับ ก็ สูตรนี้เดินยาวนะครับ สิบงวดนะครับ ก็สถิตินั้นยังไม่เคยหลุดนะครับเพราะฉะนั้น ก็น่าสนใจนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็มาดูวิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่ อันนี้ใช้ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง ข้อสองแล้วก็ข้อสี่ อ่ะนะครับ อันนี้สามตัวหมุนครั้งที่หนึ่งสามตัวหมุนครั้งที่สองแล้วก็สามตัวหมุนครั้งที่สี่นะครับ ที่ตั้งลงไปนะครับมีผลต่อการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับบวกหลักหน่วยหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สองสองครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกหลัก สิบหมุนครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สี่หนึ่งครั้งแล้วก็บวกสี่คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวกสี่แล้วก็บวกสองนะครับ ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ การคำนวณนะครับเราก็มาบวกตัวที่บวกกันหลายครั้งก่อนนะครับเช่นเก้า สองครั้งในเก้า สอง สิบแปดก็ได้แปด หก สอง สิบสองก็ได้สอง ทีนี้ก็มาบวก ศูนย์เราไม่ต้องบวกข้ามไปเลยนะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ เป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็น สามสิบ สามสิบบวกเจ็ดเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสี่ก็เป็นสี่สิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่ง บวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสองก็ได้เจ็ดนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือ ห้า หนึ่งนะครับ หลักหน่วยก็คือหนึ่ง ก็เข้าที่เลขหนึ่ง งวดต่อมานะครับ แปด สอง สิบหกและหก แปด สอง สิบหกและหก ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปด เป็น สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกสี่เป็น สี่สิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองก็ได้หกนะครับต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือห้า ศูนย์นะครับหลักหน่วยก็คือศูนย์ก็เข้าที่เลขศูนย์ งวดต่อมานะครับสาม สองเป็นหกได้หก หก สอง สิบสองได้สอง สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสองก็ได้ศูนย์นะครับต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือห้า สี่นะครับหลักหน่วยก็คือสี่ ก็เข้าที่เลขสี่ งวดต่อมานะครับศูนย์ สองได้ศูนย์ สาม สองก็ได้หก หนึ่ง บวกสี่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่เป็นสามสิบสองนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสอง บวกสี่ได้หก หกบวกสองก็ได้แปดนะครับต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสาม สองนะครับหลักหน่วยก็คือสอง ก็เข้าที่เลขสอง งวดต่อมานะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ได้สี่ เก้า สอง สิบแปดได้แปด ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้าเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกสี่เป็นสามสิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก หกบวกสี่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สอง ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสามหกนะครับหลักหน่วยก็คือหก ก็เข้าที่เลขหก งวดต่อมานะครับ ศูนย์ สองได้ศูนย์ สาม สองได้หก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหกเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหกเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสี่เป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสองก็ได้เจ็ดต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือแปด ห้านะครับหลักหน่วย ก็คือห้า งวดต่อมานะครับ สี่ สองเป็นแปด หนึ่ง สองได้สอง หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็น สิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดเป็น สามสิบ สามสิบบวกหกเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกสี่ก็เป็นสี่สิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสองก็ได้หก ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือศูนย์ หกนะครับ ศูนย์ หกหลักหน่วยก็คือหก ก็เข้าที่เลขหก งวดต่อมานะครับหก สอง สิบสองได้สอง สอง สองเป็นสี่ได้สี่ หนึ่งบวกแปดก็เป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสี่ก็เป็นสามสิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม สาม บวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองก็ได้เก้านะครับต่อมา สองตัวล่างที่ออกก็คือแปด เจ็ดนะครับหลักหน่วยก็คือเจ็ดก็เข้าที่เลขเจ็ด ต่อมานะครับงวดต่อมา อืม หนึ่ง สองได้สอง ศูนย์ สองได้ศูนย์ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่ก็เป็นสามสิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สี่บวกสองก็ได้หกนะครับต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสอง ศูนย์นะครับหลักหน่วยก็คือศูนย์ ก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ อ่ะระบายถอยเสียหน่อยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับ <coughs> งวดนี้ ได้เลขอะไรสำหรับหลักหน่วยล่างงวดนี้นะครับ สี่ สองเป็นแปด สี่ สองเป็นแปด ห้าบวก สองก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสาม บวกสี่เป็น ยี่สิบสามบวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่เป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บวกสี่ ก็เป็นสามสิบห้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ก็คือห้านะครับ ห้าบวกสี่ก็ได้เก้า เก้าบวกสองก็ได้หนึ่งนะครับ หลักหน่วยนะครับ สามตัวงวดนี้ที่ คำนวณได้ก็คือ ห้า เก้า หนึ่งนะครับ สามตัวมาหนึ่งตัวสำหรับหลักหน่วยล่างงวดนี้นะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ลุงเนียงก็จะสรุปสองตัวล่างให้ท่านผู้ชม ได้ นำไปพิจารณากันนะครับ สำหรับ วันนี้คลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สวัสดีครับ